โอ้โห คลิปวาดฮวาเฉิงยอดวิวมันพุ่งสูงปี๊ดเลยครับทุกคน และในคลิปนั้นก็มีคนดันเซี่ยเหลียนกันเป็นหมื่นวันนี้ผมก็เลยจะมาวาดให้จะได้เป็นคู่
วัน
ก็จงดูกันให้ใจชื้นกันไปเลยนะ ก็ไปเริ่มกันเลยสิจ้าจะรออะไร และตอนนี้ผมก็กำลังวาดชุดให้เซี่ยเหลียน ก็จะเป็นชุดสีขาวธรรมดาไม่มี accessory อะไร ต่างจากฮวาเฉิงอันนั้นเยอะชิบหาย พอมาวาดชุดให้เซี่ยเหลียนโอ้โหสบายขึ้นเยอะเลย และขั้นตอนต่อไปก็มาวาดทรงผมให้ตัวเอกของเรา ทรงผมมันคล้ายๆกับฮองเฮายังไงก็ไม่รู้อ๋อทุกคนผมดู EP 9 มาแล้วนะ ในคลิปวาดฮวาเฉิงที่ผมบอกว่าพี่แกไม่โผล่มาให้เห็นหน้าสักที สรุปโผล่มาอีกที EP 9 แม่เจ้านี่เป็นตัวประกอบเหรอนี่ และในที่สุดผมก็ได้รู้ความจริงสักทีว่าฮวาเฉิงก็คือซานหลางนี่เอง แต่ก็ยังโผล่มาแค่คางเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังวาดผมหมายถึงผมที่ไม่ใช่ผมอะเข้าใจไหมจะว่าไปเรื่องนี้ผมก็แอบสงสัยว่าตอนเปิดเรื่องที่เซียนเหลี่ยงขึ้นสวรรค์มาทำไมบนสวรรค์ถึงไม่มีใครพอใจและไม่อยากจะสนทนาด้วย ใครก็ได้ช่วยบอกผมทีว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าถ้ามีการขึ้นสวรรค์ก็แสดงว่าเคยตกสวรรค์มาก่อน แล้วไปทำอีท่าไหนถึงได้ตกสวรรค์ล่ะครับนั่น แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะตกแค่ครั้งสองครั้งแน่ๆ